สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่ง ครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบรายการ Yamaha Championship สองพันยี่สิบสอง ครับ สนามที่หนึ่งณสนามพิรักษ์กิจพัทยาครับแหมวันนี้นี่สองรุ่นครับ Yamaha เอ็ม ที หกแปดศูนย์ แล้วก็ Yamaha หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี Class B ครับ
The next chapter of the pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ตอนรับเข้าสู่บรรยากาศของสนามพิรักษ์กิจพัทยาครับแม่สร้างความคึกคักครับโอ้โหในรุ่นนี้ Yamaha Championship ครับ Yamaha เอ็ม ที หกแปดศูนย์ ครับรถทั้งหมดแปดคันนี่สาวสวยจาก Yamaha ยกป้ายหนึ่งนาทีครับการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นแล้วไฟแดงดับครับโอ้โห กระชากขึ้นมาเลยครับหมายเลขห้านิทัศน์ครับช่วยชูช่วง <laughs> ใน class B รุ่นนี้ครับมี time ranking หนึ่งทีแปดศูนย์เหมือนกันครับเอ้ยไม่ใช่หนึ่งทีแปดศูนย์ หนึ่งทีหนึ่งแปด ต่อรอบต่อรอบต่อรอบสนามพิรักษ์กิจพัทยานี่ความยาวสองกิโลกับสี่ร้อยเมตรนะหนึ่งรอบนี่ใครทำเวลาน้อยกว่าหนึ่งนาทีหนึ่งแปดถือว่าทะลุแพ้ฟาวครับแม่เกมอย่างนี้ของยามาฮ่าเขานี่ต้องการดักมือเขาเก๋ามือเขาเก๋าเขาเรียกหลอกหลอกกินครับมาตีกินนี่อ่าเพราะนั้นต้องมี time ranking ระบุไว้นะครับว่าการแข่งขันทั้งหมดแปดรอบในแปดรอบนี่ใครวิ่งน้อยกว่าหนึ่งนาทีหนึ่งแปดนี่ก็ถือว่าแพ้ฟาวไปครับเอาละผู้นำเป็นจ่าฝูงตอนนี้หมายเลขเก้าหนึ่งครับชยากรลิมพลอย ซี พี จี ซี พี ทู ไม่ใช่ ซี พี จี ที พี ทู Racing Team หนังเป็นจ่าฝูงและเป็นผู้นำครับ แล้วก็หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดตามมาเป็นอันดับที่สองเสกสรรศรีโพทอง เสกสรรศรีโพทองนี่โหมดดีกรีของท่านไม่ธรรมดาครับชื่อชั้นของเขานี่หมายเลขเก้าหนึ่งมีโยกมีโยกมีโยก <laughs> หมายเลขยี่สิบแปดตามมาเป็นอันดับที่สองกกาซิชนกัมพลู จี พี ทู เหมือนกันครับแม่ จี พี ทู มีสองคันครับอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สามในขณะที่ ซุ่มซุ่ม ซูโม่ซูโม่ Racing Team <laughs> เสกสรรศรีโพทองหมายเลขแปดในซูโม่ Racing อย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่งให้นายงด้วยปิ้งปิ้งขอบพระคุณ แล้วก็ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่ง Facebook ของนายยงเอง Facebook Fanpage แล้วก็ World of Speed Channel มาขายกลุ่มกิจกรรมกีฬาครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมาอย่างสูงอ่าตัวเลขต้องเป็นอย่างนี้เลยครับเก้าหนึ่งขอบพระคุณครับชยพรชยธรชยากรนะฮะหลิมพลอย class B ตอนนี้หมายเลขสิบสามครับกรวัตรครับจิรายุพัฒน์นี่ ว าย เอส ซี ไฟ Racing Team นี่ตอนนี้อยู่อันดับที่หกครับแต่ในรุ่นของเขาอยู่อันดับที่หนึ่งแต่ overall ในเขาอยู่อันดับที่หกครับในรุ่นของหกแปดศูนย์เครื่องยนต์นี่ แย่เป็นรุ่นไปครับของสนาม การแข่งขัน Yamaha Championship นี่ เขาแข่งกันทั้งหมดแปดรุ่นครับต่อ race นี่สนามนี้เป็นสนามที่หนึ่งครับสนามที่สองนี่ไปนู่นครับไปนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับสิบเจ็ดถึงสิบเก้ามิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับโอ้ย อยู่เทิร์นหลังเขามาแล้วนี่ขับสบายสบายหนึ่งกับสองนี่สามห่างเลยครับตอนนี้ครับเริ่มห่างครับ ไม่ได้สร้างความกดดันครับเอาดับขึ้นมาอีกครับหมายเลขแปดก็เติมอีกหน่อยเกิดเติมมาอีกหน่อยนั่นอย่างนี้นี่แม่ตัวหกแปดศูนย์นะขับง่ายครับเป็นรถที่แฮนด์ยกครับขับง่ายครับโยกเข้าไป ฮือลีลาการขับของเขานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับหมายเลขเก้าหนึ่งชยากรนี่นี่ครับอันดับที่สามครับกสิชนหมายเลขยี่สิบแปดครับไล่ไม่เข้าเหมือนครับหนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์นะโอ้โหยังไกลครับในขณะที่เก้าสิบเอ็ดกับหมายเลขแปดนี่เวลาต่อรอบของเขาหนึ่งนาที หนึ่งนาทีโอ้ไม่ใช่หนึ่งนาทีสิหนึ่ง อ๋อ class A มัน open ครับนะถ้าเป็น class B นี่ต้องหนึ่งนาทีหนึ่งแปดนะ class A นี่เขาก็ open open รอบ open เวลาครับวิ่งเท่าไหร่กดเท่าไหร่เต็มที่ไปแล้วตอนนี้หมายเลขก็หนึ่งนาทีศูนย์เก้าครับในขณะที่ class B นี่ ถ้าหนึ่งนาทีหนึ่งแปดถ้าต่ำกว่านาทีหนึ่งแปดนี่โดนทะลุแน่นอนอ่ะมาแล้วพอพูดถึงก็ทะลุมาหนึ่งคันแล้วครับหนึ่งนาทีหนึ่งแปดนี่มาเลยครับหมายเลขห้าครับทัศวัฒน์ช่วยชูวงนี่โอ้ยกดไปหนึ่งนาทีหนึ่งเจ็ดครับเรียบร้อยไปหนึ่งคันแล้วครับ class B แต่ class A นี่ไม่มีปัญหาครับเอามาดูหนึ่งกับสองนี่อือหือพยายามพยายามไล่อยู่หลายรอบแล้วครับการแข่งขันหมดแปดรอบสนามไม่เข้าจริงๆยิ่งไล่ยิ่งไม่เข้าครับ โอ้โห แต่เวลาเดียวกันครับเก้าหนึ่งกันในคู่นี้ครับเวลาหนึ่งนาทีศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเท่ากันเป๊ะเลยครับหนึ่งนาทีหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งนาทีศูนย์เก้า อยู่ที่จังหวะเท่านั้นครับอยู่ที่จังหวะครับ พยายามพยายามติดเข้ามาแล้วตอนนี้ติดเข้ามาเสกสรรเจียกรต้องหนีออกไปครับต้องหนีครับเอออย่างนี้ถูกต้องเอออย่าให้หนีอย่าให้หนีไกลอย่าให้หนีไกลใช้ลมดูดบิดเข้าไปเติมเข้าไปอีกนิดนึงเติมเข้าไปอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> เฮ้ยหนีไม่ออกเหมือนกันเว้ยทยากรนี่เสกสรรเสกสรรพยายามอีกนิดนึงขออีกนิดนึงนะเอออย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าหมดแรงยกทำไมยกทำไมเติมเข้าไปเอออย่างนี้นี่เข้า เอส หนึ่งครับโยกขวาเข้ามาอีกทียิงตรงมาเข้า เอส สอง เข้าโค้งฮอนด้ายิงตรงยิงตรงเข้ามาหรืออีกโค้งเข้าโค้งโตต้าเข้าทางตรงโอ้โหนี่พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ใหม่ ดี ที จี Sport นึบ มั่นใจ ไม่กระด้าง จาก วาย เอส เอส
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ King เซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับนี่นี่คือกลุ่มหลังครับกลุ่มหลังนี่หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้านี่ ณัฐพรณัฐพรนี่อยู่อันดับที่สี่ครับในขณะที่หมายเลขสามเก้าเก้านี่เอกคำพรศรีสันนี่อยู่อันดับที่ห้านะครับทททเลสซิ่งทีมส่งเข้ามา เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายงด้วยนะครับเอาละมาดูนี่อันดับที่สี่และอันดับที่ห้าอือหือคลุกคลิกคลุกคลิกแม่ไม่กล้าบุญก็ไม่กล้าบุญครับเหตุผลที่ไม่กล้าบุญไม่กล้าสู้เข้าคลุกวงในก็เนี่ยเพราะนักแข่งมือใหม่ๆครับยามาฮ่าเขา ใช้นักแข่งมือใหม่ๆเท่านั้นนะมืออาชีพไม่เอาครับนักแข่งที่เคยลงทำการแข่งขันในรายการไม่ว่าจะเป็น บี อาร์ ซี Superbike เอ็ม เอฟ ซี ที หรือ อาร์ ทู เอ็ม หรือ ไอ ซี แอล นี่เขาไม่เอาเด็ดขาดครับใครอย่าแหลมเข้ามาแล้วแหลมมาจับได้ไล่ออก <laughs> ไล่ออกล่อนลงเวทีแบบมวยครับเออไม่เอามืออาชีพไม่เอาเอามือใหม่ๆแกะกล่องเท่านั้นครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถยามาฮ่าเท่านั้นครับอ่ารถยี่ห้ออื่นลงไม่ได้เพราะรายการนี้เป็นรถรายการของยามาฮ่าเขานี่ครับผู้นำครับติดรถนอกรอบเอาแล้วติดรถนอกรอบแล้วเอาหลบให้แล้วผ่านครับผ่านผ่านครับแปดแต่ว่ายังไงหมายเลขแปดว่าไงอยู่ไหนโอ้ยไปไกลถึงหมายเลขแปดนี่เอาหลบไปหลบไปครับไม่เกี่ยวทำไมเลขแปดเข้ามาแล้วหมายเลขแปดเข้ามาแล้วหลบหน่อยเร็วหมายเลขอะไรหมายเลขสี่สิบหกนรินทร์คำแก่นครับหมาย หมายเลขสี่สิบหกครับโดนน็อกรอบโอ้โหรอบนี้ไปไกลเลยทีเดียวครับไม่รอครับทยาพรลิมพลอยนี่ จี พี ทู Racing Team นี่อืมคันนี้ไม่เกี่ยวคันนี้ไม่เกี่ยวสี่หกนี่บวยครับสี่หกน่าอยู่บวยเลยครับ <laughs> อมบวยครับโอ้มากับรถครับต้องใส่ชุดของ Yamaha Yamaha เขามีชุดให้รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายแล้วสำหรับหมายเลขเก้าหนึ่งชัยพรลิมพลอย จี พี ทู Racing Team รอบสุดท้ายนี่คือกลุ่มละสองแปด สองแปดยังอยู่สองแปดนี่อยู่อันดับที่สามครับ อืมหมายเลขสองแปดนี่กสิชนกัมพลู ซี พี ทู Racing Team เหมือนกันนี่ครับผู้นำครับ เข้าร้อย อา ยิงตรงเข้ามาลอดซุ้มยาง ไอ อาร์ ซี ตรงนี้นี่ มาบเข้าไป ซุ้มอยู่ข้างหน้าครับอืมแล้วก็เข้า เอส หนึ่ง ครับเอา เอส หนึ่ง ซ้ายขวาอีกทีหนึ่งครับยิงตรงมาเจอ เอส สอง ครับตรงนี้นี่ นี่ครับเจอ เอส สอง เข้ามา แล้วก็มาเจอโค้งขวาอีกทีหนึ่งครับ นี่คือกลุ่มหลังครับ นี่คือรถหมายเลข เลขแปดครับหมายเลขแปดนี่คืออันดับที่สองโอ้โหหนึ่งกับสองนี่กายยี่สิบแปดอยู่อันดับที่สามครับหนึ่งนี่อันดับที่สามครับ เอาละธงหมากลบยาวอยู่ข้างหน้าครับหมายเลขเก้าหนึ่งเรียบร้อย <laughs> เอ เก้าหนึ่งทยากรรับธงหมากลบเป็นคันแรกครับทยากรลิมทองอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเสกสรรศรีโพทองอันดับที่สามกาติชนกำพลูอันดับที่สี่นี่ณัฐพรแย้มกลิ่นและอันดับที่ห้าครับเอกคำพรศรีสันครับทททเลสซิ่งทีมเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของหกแปดศูนย์เอาแล้ว รุ่นรุ่นใหญ่มาดูรุ่นเล็กลงมาอีกหน่อยครับรุ่นนี้ครับ Yamaha หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี เมื่อสักครู่นี้หกร้อยแปดสิบนะครับ <laughs> มาดูหนึ่งร้อยห้าสิบห้าโอ้โหรุ่นนี้มีรถทั้งหมดยี่สิบสามคัน โอ้โหเต็มแท็กเลยทีเดียว รุ่นนี้มี time ranking เหมือนเดิมครับหนึ่งนาทีสองหก หนึ่งนาทีสองหกครับ class B เอาและไฟแดงดับขึ้นแล้วนี่เปิดเกมขึ้นมาก่อนหมายเลขสามสิบเอ็ดณัฐพงษ์ภูมิพุทธครับพวงพุทธนี่ Image ที เอ Racing Team มา แล้วก็อีกคันหนึ่งครับหมายเลขแปดที่ทำมาจากบุญชูทีมเดียวกันเลยครับ <laughs> ยิงตรงมาสุดทางตรงซ้ายขึ้นเขามานี่เลี้ยงกันมาเลยครับตอนนี้นี่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับยังครับรอบแรกนี่ ดีดออกจากกลุ่มมาได้คือรถหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ สามสิบเอ็ดณัฐพงษ์ ณัฐพงษ์พวงพุทธครับดีดขึ้นมาตามมาด้วยหมายเลขแปดสิบสี่ แปดสิบสี่นี่ทำมาจาก แล้วก็ยี่สิบสามอีกคันหนึ่งครับธนกรธนกรทองเชิดนี่มาเป็นอันดับที่สาม มาดูอันดับที่สี่ครับจะเป็นของใครสีที่สี่นี่เป็นของหมายเลขสามสิบครับสุริยาเชื่อมคุณทศครับอยู่ในคัสบีครับ <laughs> วันนี้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับข้างหลังยังอีดุงตุงนังอยู่ครับตอนนี้นี่กลุ่มหลังนี่อันดับหก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ <laughs> ยังไม่รู้ใครขึ้นใครลงครับผัดกันขึ้นผัดกันลงตลอดเวลาครับแต่อันดับที่หนึ่งนี่สามสิบเอ็ดณัฐพงษ์ไปแล้วครับสี่สิบแปด สิบสี่ณัฐจักรบุญชูนี่ไปแล้วอันดับที่สองนี่ ยี่สิบสามธนากรทองเชิดนี่อยู่ที่สาม หนึ่ง สอง สามนี่เขาเล็งกันมาแต่อันดับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ผัดกันขึ้นผัดกันลงตลอดครับหมายเลขยี่หมายเลขห้านี่พานุวัฒน์ชัยสิทธนันนี่อิเมจเหมือนกันครับอยู่อันดับโน่นอยู่อันดับที่สิบสอง รุ่นนี้แปดรอบเหมือนกันครับแปดรอบ งงครับงงมีงงครับเมื่อกี้มีงงเข้าเกียร์ผิดครับ <laughs> เดี๋ยวหลังมองนี่คือนี่คือหมายเลขสามสิบหนึ่งครับนี่หนึ่ง สอง สามยังอยู่นี่ครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม แม่แต่อันดับสี่นี่หมายกลายเป็นรถของหมายเลขตอนนี้หมายเลขยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกกับยี่สิบเก้าอันดับที่ห้าและอันดับที่หก นี่คือกลุ่มหลังครับกลุ่มหลังครับ หมายเลขยี่สิบเก้าครับอยู่อันดับที่สี่ครับตอนนี้ปาริชาติปริโชติทวีกุลครับ นู่นมานู่นครับพักดีช็อปครับเลสซิ่งทีม โยชิยางซิ่งทีมครับหมายเลขสามสิบเอ็ดอีกคันหนึ่งครับเห็นแวบๆเมื่อสักครู่หมายเลขสามสิบเอ็ดนี่ มาจากไหนเนี่ยสามสิบเอ็ดอ้าวขึ้นน้ำแล้วเขาอยู่น้ำเขาอยู่บนสาฝูงอยู่หมายเลขสามสิบเอ็ดนี่ ราชพงษ์พวงพุทธนี่ยังเป็นผู้นำหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ <laughs> อยู่ประจาฝูงผมอยู่เจ้าฝูงผมไม่อยู่ไหน ผมเปิดเกมมาผมขึ้นมานำมาจ่าฝูงเหมือนเดิมครับยังมีใครไล่ผมทันเลยนี่ มีมีมีท้าทายมีท้าทายในขณะที่รถหมายเลขแปดสิบสี่นี่ทำมาจากบุญชูนี่อ๋อทีม อี เอ็ม ที เอ Racing Team ทั้งคู่ครับอันดับหนึ่งและอันดับที่สองทีมเดียวกันด้วยนั่นแน่ แสดงว่านักแข่งมือดีทีมช่างก็ทำแข่งทำเครื่องยนต์ได้เจ๋งมากทีเดียวครับหนึ่งต่อสองเป็นของเขาไปเลยครับตอนนี้นี่ ในขณะธนากรทองเฉิดนี่ทองเชิดนี่อยู่อันดับที่สามหมายเลขยี่สิบสามอยู่อันดับที่สาม นี่ครับอันดับหนึ่งนี่อันดับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่กลุ่มหลังนี่ อันดับที่เปลี่ยนตลอดครับเปลี่ยนตลอดครับปัดกันขึ้นมากันลงแล้วมาเป็นกลุ่มใหญ่อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วครับอันดับแปดครับเปลี่ยนอันดับเจ็ดและอันดับแปดเปลี่ยนอีกแล้วครับตอนนี้นี่โอ้โหสนุกจริงๆครับในรุ่นของ Yamaha หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี หมายเลขยี่สิบหกเห็นแวบๆเมื่อสักครู่นี้วุฒิพัฒน์นี่โอ้ยอย่าลืมนะครับหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสองหกครับทะลุไปแล้วครับหมายยี่สิบหกทะลุไปแล้วครับหนึ่งนาทีหนึ่งห้าเรียบร้อยไปหนึ่งคันแล้วครับอยู่อันดับที่เก้าแล้วมาอีกหนึ่งคันครับอีกหนึ่งคันแล้วหมายเลขเก้าศูนย์ครับพัทวีจันแจ่มศรีครับหนึ่งนาทีสองห้าเก้าสามเจ็ดครับอยู่อันดับที่หก overall ครับเรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรครับเขาแจกแค่ห้าแล้วเอามีจอดครับหมายเลขเท่าไหร่ครับเก้าสิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า หกสิบห้าขออภัยเอาจอดจอดช่วยเข็นหน่อยช่วยเข็นหน่อยเว้ยหมดแรงแล้วครับโอ้กรรมการก็ช่วยเข็นให้ครับโอ้โหสนุกจริงๆครับนี่คือ Yamaha Championship สนามที่หนึ่งครับสนามที่สองเจอที่นครชัยศรีครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับเอาแล้วนี่คือผู้นำครับหมายเลขสามสิบเอ็ดณัฐพงษ์พวงพุทธครับ อิมแมทีมไล่กันมาครับหนึ่ง สอง สามนี่สบายสบายแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วด้วยสามสิบเอ็ดรอบสุดท้ายของเขาอีกโค้งหนึ่งโค้งขวาตรงนี้ยิงไปเหลืออีกโค้งสุดท้ายขวาอีกทีหนึ่งแล้วทมลุกเราอยู่ข้างหน้าครับรอบสุดท้ายแล้วก็แปดสิบสี่ครับแล้วก็หมายเลขยี่สิบสามครับ <laughs> ก็อันดับที่หนึ่งเป็นของรัชพงษ์พวงพุทธครับอันดับที่สองเป็นของธรรมจักรบุญชูอันดับที่สามเป็นของธนากรทองเชิดแต่ธนากรทองเชิดนี่ผิดกติกาครับโดน disqualify ครับทำให้หมายเลขยี่สิบเก้าปาริดาภัทรโชทวีกุลขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแทนครับแล้วก็เสกสรรเลิศศรีขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ในขณะที่ห้าเป็นของพันธวีจันแจ่มศรีไปทะลุครับทำให้หมายเลขสามสิบห้าภูริเดชศรีชมพูขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้าเรียบร้อยครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโช้คอัพ วาย เอส เอส แล้วก็ผลิตภัณฑ์แว็กวันคนรุ่นใหม่ครับรันสต็อปเบรกอย่างมั่นใจใช้รันสต็อปครับวันนี้รายการ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งหมดเวลาแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ